ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ กรุงศรีเนี่ยก็อยู่เพื่อทำเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่ายหรือ Make Life Simple ให้กับพนักงานลูกค้าและสังคม ทีนี้ช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมามันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมทางการตลาด เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้น ทำให้เราต้องกลับมาปรับแบรนด์ของเราว่าวันนี้เราอ่ะไม่ได้อยู่แค่เรื่องเงินเรื่องง่ายละ แต่เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตลูกค้าเนี่ยง่ายได้ทุกวันค่ะ กรุงศรีในฐานะสถาบันการเงิน ก็มีหน้าที่ที่จะพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินที่ตอบโจทย์ลูกค้า ทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่าย เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมีเวลาไปใช้กับเรื่องที่สำคัญในชีวิตของเขาค่ะ
ถ้าไปถามเด็กรุ่นใหม่ๆมันจะมองหาอะไรที่มัน simple มากในชีวิตคือความสุขแบบที่เราคว้าได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านอ่านหนังสือ นอนแช่น้ำอะไรอย่างเงี้ยคือคือ มันก็อาจจะเป็นสุขที่เราสามารถหาได้แล้วก็สร้างมันได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องใช้เงินเยอะหรือใช้ passion แบบเยอะๆมากๆอะไรอย่างเงี้ย ไปถามเด็ก ร้อยคนเนี่ย อะไรสำคัญที่สุดในชีวิตลูก เงินทุกคนตอบเรื่องเงินหมด ถ้าเราให้เงื่อนไขแล้วพรุ่งนี้คุณจะตายล่ะ เวลาจะเข้ามาเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเสมอ เห็นไหมถ้าเวลามันสำคัญสุดคุณจะเอาเวลาไปทำอะไร มันก็เลยเป็นที่มาว่า ถ้าเวลามันคือสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับเรื่องเงิน แล้วแบงค์เห็นความสำคัญของมันเห็นความสำคัญของเวลาตัวนี้สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ตอนนี้เราจะทำอะไร เราต้องทอนเวลากลับไปให้ลูกค้าสิครับ ถ้าเราทำให้มันออกมาเป็นรูปธรรม แล้วทำให้คนดูเห็นแล้วเราก็ทอนมันกลับไป ว่าแบงค์เห็นนะครับว่าเวลามันสำคัญเราอยากให้คำมั่นสัญญานี้มันเกิดขึ้นจากจากจากปากของคนแบงค์เองว่า ถ้าเราเห็นว่ามันสำคัญเราจะพยายามทำ ทุกอย่างเพื่อ จะทอนเวลากลับไปให้คุณ ได้มากที่สุดเท่าที่ มันจะเป็นไปได้ ผมอยากจะทำหนังที่ คนดูเรารู้สึกว่าไม่เป็นแบงค์ไม่เป็นแบงค์ไม่เป็น very แบงค์อะแล้วสองก็คือมีความเป็นมนุษย์ คือผมคิดว่าพูดแบบ straight forward กับกับคนรุ่นใหม่อะพูดชัดๆ ตรงๆ จะทำอะไรให้เขา แล้วพูดแบบในบริบทที่ เฮ้ย เข้าใจ วันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นวันที่ทุกคนพยายามจะ pitch ตัวเองอะพยายามจะนำเสนอตัวเองว่าวันนี้สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะมันมีประโยชน์ต่อชีวิตเขายังไง บน minor บนเรื่อง minor ด้วยนะ ไม่ได้เป็นเรื่อง major ด้วย เป็นเรื่องเล็กๆอะไรเงี้ย แล้ว กรุงศรีหยิบจับมาพูดวันนี้ผมคิดว่าด้วยด้วย stage ของมันนะก็ถือว่า แตกต่าง มันเป็นแค่ ตัวอย่าง ของ หนึ่งในกิจกรรมที่คุณอาจจะใช้เวลาไปกับมัน คนก็จะมองว่า เสียเวลาเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าคำว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นสำหรับเขาก็คืออันนี้แหละ ก็คือการเอาไปใช้กับสิ่งที่เขาชอบ เอาเรื่องที่เขาชอบมา blow up ไหม มันอาจจะมีคนที่ ชอบแบบเดียวกัน คราวนี้ คนเห็นแมวเนี่ยมันอาจจะตก คนที่เป็นทาสแมวอยู่ ก็อาจจะอยากดูหนังมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะได้ก็คือเขาจะ join symbolic พวกนี้เข้ากับแบงค์ได้ง่ายขึ้น ก็จะให้คนดูว่าเออมันมี มันมีวิธีการที่มันแบบดูประหลาดดูแปลกตาในลักษณะของแบงค์ที่แบงค์ไม่ทำครึ่งหลังก็คือเป็นความจริงเนาะเราไปสัมภาษณ์มาจริงๆว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรเขาต้องการอะไรเราก็ตัดเอามาสั้นๆแล้วเอามายำว่าเฮ้ยจริงๆสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเรามา blow up ให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นภาพเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับอ๋อโอเค วันนี้กรุงศรีให้ความสำคัญกับเวลา แล้วเขาจะถอนกลับมาให้เป็นสิ่งที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามและมันมีความต้องการอีก เยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าความต้องการของคุณจะเป็นอะไร ทุกอย่างที่เราทำในวันนี้เราจะพยายามทำให้มันให้มันดีขึ้น แล้วเราจะถอนมันกลับไปเป็นเวลาให้ได้ให้คุณได้มากขึ้นเท่าที่เราจะทำได้การทำงานของกรุงศรีมันก็ง่ายเหมือนชีวิตง่ายได้ทุกวันประมาณหนึ่งของผมเหมือนกันคือหมายถึงว่าเขาก็ปล่อยให้ทำ บน ร่มที่เราได้กางกันเอาไว้แล้ว ฉะนั้นถามว่าทำงานกรุงศรียากไหมคำตอบก็ ง่าย
กรุงศรีจะมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์บริการทางการเงินนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีชีวิตง่ายได้ทุกวันค่ะ
ชีวิตง่ายได้ทุกวัน KrungsriRi